สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับบาสสามเหลี่ยมออโต้นะเดี๋ยววันนี้บาสจะพามาดูนี่เลยโตโยต้ายาริส ATIV ปี 2022 ไมล์หลักหมื่นนะและในราคาแค่ 400,000 กว่าบาทนะย้ำโปรเดิมนะนำแบงค์10ก็มาบาสลดอีก100,000ส่วนคนแชร์เอาไปเลย 10,000 เดี๋ยววันนี้บาสจะพามาดูนะว่ารถคันนี้มีการดัดแปลงอะไรบ้างมีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้บาบาบาหรือเปล่านะมาเดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดูก่อนแล้วกัน เปิดกระโปรงเป็นที่เรียบร้อยนะ มาดูนี่เลยเป็นไง ไฟหน้าเป็น LED 3 จุดแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ นี่เลยกระจังหน้าเป็นพลาสติกโลโก้เป็นโครเมียมนะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยครับชัดเจนนะ นี่มาดูว่าฝากระโปรงมีการไขการขันใดๆหรือเปล่านะนี่ไม่มีรอยไขนะครับผมอันนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะได้ยินเสียงไหมเงียบมากนิ่งมากนะครับผมตามสไตล์ยาริสนะ นี่ จุด mark จุด arc จากโรงงานครบนะโลโก้คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีชนเลยดีกว่ากล้าเคลมคำว่าไม่ชนมาเลยเนาะ เพราะรถเต็นท์เราสภาพเกรด A นะครับลูกค้านี่ จุดมงจุด mark ครบนะลูกค้านี่เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลย ครบนะไม่มีรอยไขรอยขันครับผม มา มีอะไรอีกแบตเดี๋ยวบัสเปลี่ยนให้ใหม่นะถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ไปน้ำมันเครื่องถ่ายให้ใหม่แบบนี้เลยท่อแอร์เป็นไงครับสีเดิมๆจากโรงงานผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะ ไม่หลักหมื่นนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ห้องเครื่องน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ ดูคันนี้น่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว นี่ครับผมใส่ปิ๊งไม่มีดำ นะไม่มีดำเลย นะ โอเคเดี๋ยวขอปิดกระโปรงแป๊บมาโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะลูกค้าสำหรับคันนี้นะในราคาแค่ 400,000 กว่าบาทเอง คันนี้เป็นตัวฉลอง 60 ปีของ Toyota Yaris ด้วยโลโก้ชัดเจนนะครับลูกค้านี่ มีไม่กี่คันนะในประเทศไทยของเรา คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาเลย นี่ครับผมให้ดูรอบคันคร่าวๆก่อน มาเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในรถกันบ้างดีกว่า นี่เปิดมาก็เป็นไงครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะ LR ปรับรอบทิศนะครับผมล็อกในเก่งก็ตรงนี้เลย นี่โอเคครับผม กระจกข้างปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะ มีล็อกกระจกตรงนี้ โอเคครับผมมีระบบ กันลื่นด้วยพวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ แบบนี้เลยครับผม ที่วางแก้วก็เป็นแบบหนังแบบนี้ นี่รอยหนังสีน้ำตาลสวยๆเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลนะเข้ากันมากครับลูกค้า นี่นะ ประมาณนี้ครับผมหน้าจอสัมผัสนะเดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์แป๊บหนึ่งหนาวมาก นี่หน้าจอสัมผัสต่อบลูทูธได้ฟัง FM USB iPod ได้หมดนะ นี่ครับผม ย้ำว่าเป็นระบบสัมผัสนะ เครื่องเสียงก็ดังดีมาก เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 65,653 กิโลเท่านั้นเองนะ เป็นระบบเกียร์ระบบออโต้ด้วยคันนี้ มีปรับเกียร์สปีด นี่ครับผม มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ ก็เสียงก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ไฟพาหมากไฟขอทางอยู่ตรงนี้ กระจกนี่ครับประตูไฟของเรานะ กดแต่วิธีใช้คือดันขึ้นนะ ง่ายๆ จะปิดก็ปิด นี่ โอเคครับผม นี่เบาะก็เป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่มีรูระบายความร้อนแบบนี้นะ นั่งไปไม่มีร้อนแน่นอน มาพร้อมด้วยชุดหนัง นี่ ยาวๆแบบนี้ เย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลนะ นี่ที่ใส่ของกว้างมากๆเลยลูกค้าแจ๋วไหมอยากได้ไหมอยากได้รอเลยครับ โอนจองมาเลยนะ นี่ ที่เสียบบุหรี่หรือจุดบุหรี่นะ ชาร์จแบตได้ 12 โวลต์ ตรงนี้ครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าเดี๋ยวเปิด โบกท้ายให้ดู มา เดี๋ยวไปดูด้านนอก นี่ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะ และลูกค้าแบบรถของเราทุกคันนะเข้ามาใหม่เราจะถอดเบาะออกไปล้างออกไปขัดออกไปสปาทำพ่นยาฆ่าชงฆ่าเชื้อให้ เบาะข้างหลังก็มีที่ใส่แก้ว เปิดกระจกนี่ตรงนี้ครับผม นี่เป็นกระจกระบบไฟฟ้านะนี่แต่คันนี้เราถอดเบาะออกไปสปา เอาไปขัดไปเคลือบ พ่นยาฆ่าชงฆ่าเชื้อให้เนาะมาดูยางขอบอะไรเนาะคันสำหรับคันนี้นะ คันนี้ ยางปี 22นี่ครับผม195คือความหนาของหน้ายางนะ60ก็คือนี่ความกว้างตรงนี้ขอบยางครับผม R16 คืออะไร R16 คือขอบข้างในประมาณนี้ขอบ16นั่นเองนะหรือเขาเรียกอันนี้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะเป็นรูปใบพัด มาดูครับผม ไฟหลังก็เป็น LED นะ นี่เส้นยาวๆแบบนี้ LED ครับผม มาดู เก็บของได้เป็นไงโคตรกว้างเอื้อมเข้าไปสิยัดเข้าไปสิ เยอะมากๆนะใส่ได้ทุกอย่างเลยอยากใส่อะไรครับยกเว้นเข้าไปนอนนะนี่อารมณ์อะไรเรามีให้นะแต่เปิดไม่ออกแน่ นี่ ยังไม่ได้ใช้เลยครับผม ที่เติมลมมีน้ำยามาให้อยู่ตรงนั้นฝั่งเรืองเห็นไหม โอเคครับผมสำหรับคันนี้นะลูกค้าถ้าชอบนะสนใจยาริส เอทีฟนะคันนี้นะโทรเข้ามาเลย 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้นะโปรดีๆมีเยอะย้ำว่าโคตรเยอะนะ เดี๋ยวบาสจัดให้ในราคา 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม